เฮ้ย Swordburst มีภาคสามแล้ว และที่สำคัญปล่อยให้ฟรีแล้ววันนี้ โอ้ แม่เลือกถูกวันซะด้วย ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะทำมาถึงภาคสามแล้ว จริงๆไอ้ก่อนหน้านี้แบบนี้มันก็ปล่อยมานานแล้วแหละแค่ เอ่ม ก่อนหน้านี้มันเสีย Robux ผมจำไม่ได้ว่าเสียสักเท่าไหร่น่าจะสี่ร้อยกว่าได้มั้ง อย่างน้อยตอนนี้เขาก็ปล่อยให้เล่นฟรีแล้ว ไม่ได้อย่างนี้ก็ต้องลอง เฮ้ย โอ้โห ให้ feel คล้ายๆภาคสองเลย แต่ห้องมันสวยขึ้น เอาล่ะ ถึงเวลาเปิดคอม แล้วก็เล่นเกม เฮ้ย ทำไมคอมผมมันสวยจัง อุ้ย คุณพระ นี่เราอยู่ที่ไหนวะเนี่ย โอ้โห ภาคสามภาพอย่างสวย โอ้โห สู้ภาคสองไม่ได้เลยอะภาคสามกินขาด อุ้ย บรรยากาศเกมสวยมาก อันดับแรกเราต้องไปไหน ไม่ได้ในฐานะอดีตผู้เล่น Swordburst ภาคสองอย่างนี้เราก็ต้องเออหามอนตี อันนี้เอาสัตว์เลี้ยงเพื่อนเหรอ โทษที แล้วพวก monster อยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวผมลองเดินหาแป๊บหนึ่ง เฮ้ย นี่ไง หมูป่า ใช่หมูป่าไปะเนี่ย เออ ใช่ก็ได้ มา ลองตีกันสักหน่อยโจโจเอ้ย มี hitbox ตีด้วย นี่ไง เรียบร้อย เฮ้ย ภาคนี้เขาให้ skill มาตั้งแต่ต้นเกมเลยแฮะ ดีมาก อืมอืมอืมหลบ อืม ตี ตี เออ เรียบร้อยเวลสองละอุ้ย มันเกิดใหม่ ไม่ได้ อย่างนี้ต้องวิ่งใส่โจโจโจอืมอืมโอ้ย เอ้ย ภาคนี้ก็ชิลอยู่ และนี่คืออะไรอ่ะ แร่เหรอ อ้าว ตีไม่ได้ อ้าว อย่างนี้ก็น่าจะต้องมาฟาร์มสักพักอะนะ มาให้สองตัวเลย ให้สองตัวเลย ให้หมดเลย เรียบร้อย อุ้ย ภาคนี้ภาพสวยเวอร์อะ เฮ้ย ไอหมูป่าตรงนั้นอะขอฟาดสักทีได้ไหม เปิดก่อนได้เปรียบ จุ๊บจุ๊บจุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ไง เรียบร้อย ใกล้เวลสองแล้ว ใกล้เวลสองแล้ว ใกล้มากเลย ต้องการห้าร้อยตอนนี้มีหกสิบ และชาติไหนมันจะอัพวะเนี่ยจอดจอดจอดปะจะปะจอนี่ไง เรียบร้อย มานี่สิไอหมูป่า อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 ไอนี่ตัวอะไรเนี่ย หมูป่ายักษ์เหรอ หมูป่ายักษ์ หมูป่ายักษ์เหรอ หมูป่ายักษ์เหรอ นี่ไง นี่ไง อืมอืมหลบแบบดิจิตอล ปุ๊บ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 อืมอืมอืมทำไมมันอึดจังแฟะ หมูปัก หมูปัก หมูปักอะไร เออ เรียบร้อย อุ้ย ได้มาตั้งประมาณเกือบร้อย อี เอ็กซ์ พี เนี่ย ใช้ได้ เฮ้ย ของ drop อะไรอ่ะ แร่ น่าจะเอามาตีตีดาบแน่เลย ถ้า ถ้ามันใช้ระบบเหมือนภาคสองอะนะ เฮ้ย น้องเต่า เต่าเวลสองหรอ เราเวลหนึ่งไม่เป็นไรสู้ได้เหมือนกันโจโจโจตีตี อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้โห ภาคสามแอนิเมชันโคตรเยอะ เทียบภาคสองไม่ได้เลยอะภาคสองแอนิเมชันนี่แข็งทื่อเลย ไอ้ย่า monster animation เท่มาก ไม่แปลกใจเลยที่เมื่อก่อนมันเสียตังค์ตั้งสี่ร้อย Robux น่ะอย่างน้อยตอนนี้เขาก็ปล่อยให้เล่นฟรีแล้วนะ
Nice.
เฮ้ยตรงนั้นมีอะไรอ่ะเหมือนเป็นทางเข้าเลย น่าสนใจอย่างนี้ต้องลองไปเดินดู มีเพื่อน standby กันตั้งสี่คนเนี่ยน่าจะมีอะไรแน่เลยอุ้ยเต่าเวลสามตีก่อนแล้วกันแวะแวะข้างทางสักหน่อยอุ้ยอุ้ยมันใช้ท่ากลิ้งอีกแล้วกลิ้งเหรอกลิ้งเหรอกลิ้งเหรอเออเรียบร้อยใกล้ level up แล้วอีกนิดนึง อะไรอ่ะนี่มัน นักนักขุดเหมืองเหรอสวัสดีเพื่อน ช่วยทำ quest หน่อยได้ไหมมี quest อะไรที่ชายหาดล่ะ เออรับรับอันไหนได้บ้าง อ๋อรับไม่ได้สัก quest เวลไม่ถึงโอเคเพื่อนงั้นลาก่อน คือเชี่ยวเชี่ยวเวลสามแล้วเฟี้ยวเหรอนี่ไงนี่ไงอุ้ยอุ้ยมันกิ้งมันกิ้งหลบก่อนหลบก่อนนี่ไงมีประสบการณ์จาก Swordburst ภาคสองเรียบร้อยใกล้ level up แล้ว เฮ้ยหีบสมบัติตีได้หรือเปล่าเฮ้ยเปิดได้ เฮ้ยได้อะไร อะ โอ้ดาบเวลสองแน่นอนว่าผมใช้ไม่ได้ โถยแน่อย่าให้ตัวเองเวลสองนะแม้ผมได้ดาบใหม่ละ จะว่าไปแล้วชั้นหนึ่งของ Swordburst ภาคสามนี่ map ก็ใหญ่อยู่นะแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าภาคภาคสองนั้น map ใหญ่กว่า โอ้และนั่นตัวบ้าอะไรวะน่ะเต่ายักษ์เต่าปีศาจ ที่ใช้กระดองเป็นอาวุธ แล้วชั้นนี้มันไม่มีที่ฟาร์มแล้วเหรอสงสัยที่ฟาร์มน่าจะมีแค่สองจุดนี้ว่าเทียบกับภาคสองถือว่ามีน้อยกว่านะเนี่ย อุ้ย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 ท่าไม่ตายเหรอกระดองปีศาจอืมอุ้ยเรียบร้อย ฮ่าอีกนิดนึงก็จะ level up แล้วฟาร์มอีกสักหน่อยแล้วกัน เฮ้ยของ drop อะไรอ่ะ เออ inventory เช็คตรงไหนเฮ้ย เดี๋ยวนะผมมีดาบเวลห้าตอนไหนวะเนี่ยก็เจ๋งดี อุปกรณ์นี้เอาไปขายได้ แล้วก็น่าจะเอาไปทำอุปกรณ์ได้ละมั้ง ถ้าให้ผมเดาก็น่าจะใช่ เฮ้ยนั่นมันเต่ายักษ์เต่าปีศาจมารอบนี้ขอลองตีใหม่มาดูตัวตัวโจโจอุ้ยแดดหลบแบบดิจิตอลนี่รอบนี้เล่นอย่างเซียนเล่นอย่างเซียนเล่นอย่างเซียน เป็น mini boss ใช่ไหม ไม่เป็น mini boss ก็มอนพิเศษอ่ะ อืมอืมอืมฟาดสักทีสองทีนี่ไงเดินจงกรมไปทีนึงฟาดอุ้ยหลบนี่ไงกัดไม่โดน เฮ้ยทำไมมันใช้ท่ารัวจังแฮะ ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วอืมหลบ ทุบแดดเข้ามาตีตีนี่แดดหลบเล่นเล่นคลองแล้วเล่นคลองแล้ว แดดเข้าไปฟาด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 ใช้กระดองเป็นอะ เพื่อนมันลาดผม ช่างมันเถอะอย่างน้อยก็เวลสองแล้วแล้วก็ได้แร่คริสตัลมาด้วยน่าสนใจเอาล่ะเวลสองแล้วแค่นี้ผมก็ใช้อาวุธนี้ได้แล้วใส่เลย damage แรงขึ้นแค่ไหนอะ อู้ attack หกสี่ก็แรงขึ้นมาระดับหนึ่งใช้ได้อยู่ โอ้โหดาบ ดาบใหม่ตีอย่างช้า หรือว่ามันตีเท่าเดิมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อืมอืมเพื่อนช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันฟาดชนิดของดาบอันนี้มันแอนิเมชันการตีก็ไม่เหมือนกันนี่หว่า ผมลืมไปดาบใหญ่มัน skill ไม่เหมือนดาบดาบมือเดียว ไหนลองใช้ซินี่อย่างเท่ เฮ้ยนั่นมันไอตัวเวลสามนี่หว่าเต่ายักษ์เต่าปีศาจเพื่อนขอตีด้วย แบ่งหน่อยอุ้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 ยหลบก่อนหลบก่อน อืมอืมโหเพื่อนทำไมนายตีแรงจัง ปิดฉากเรียบร้อย จะว่าไปแล้วฝั่งนู้นมีอะไรอ่ะ เฮ้ยนั่นมันหมูป่ายักษ์ไม่ได้งี้ต้องฟัดสักหน่อย เฮ้ยเข้ามาเลยอย่าประชิดฟันอู้อุ้ยหลบก่อนเดี๋ยวโดนอืมอืมไอ้ไอ้ไอ้ไอตัวใหญ่นี่มันอึดทั้งนั้นเลย ฟันแทบไม่เข้าแต่ก็ยังเข้าอยู่อ่ะอีกรอบนึง อีกทีนึงอ่าเรียบร้อย เอ๊ตรงนี้มีอะไรเอ่ยน่าสงสัย หรือว่าจริงๆแล้วฝั่งนี้อาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะแค่ผมซนเดินไปทั่ว มันปีนกำแพงได้ไหมอ่ะ เฮ้ยปีนได้ <laughs> โอเคเจ๋ง แหม่ skill ผู้เล่น Swordburst ภาคสองยังอยู่ โอ้นี่ไง โอ้ มีอีกฝั่งจริงด้วย จะว่าไปแล้ว อันนี้ถือว่าผมโกงหรือเปล่า เอิมน่าจะไม่ละมั้งเขาก็แค่เรียกว่าทางลัดเฉยๆเอ้ยหมาป่าเวลสี่ไหนลองฟาดสักหน่อยอืมเฮ้ยอืมอ้าววงไม่ถึงลืมไปว่าใช้ดาบใหญ่ต้องเข้ามาระยะประชิดตัวอืม อืมเออเรียบร้อยอุ้ยได้ฟันหมามาด้วยเก็บไว้ข้อดีของดาบใหญ่นี้ก็คือ ตีแรงแต่ข้อเสียคือตีโคตรช้าเลย หมาลองสู้กับหมายักษ์ดีกว่าหมายักษ์อืมอืม นายก็เหมือนกับสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งที่ตัวใหญ่ขึ้นมานิดหน่อยอืมอืมอุ้ยอุ้ยอุ้ย skill มันเยอะจัง ยิ่งเวลเยอะไอ้พวกนี้ skill ยิ่งเยอะนะเนี่ย อุ้ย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 มีเลงด้วยมีเลงด้วยเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนขอขอปิดฉากขอปิดฉาก เออโอเคได้มาห้าสิบเวลเฮ้ยเยอะแฮะ เฮ้ยเพื่อนเรามาช่วยแล้วมาช่วยมาช่วยลาด แต่ลาดไม่ได้เลย ผมอยากเวล up ไวๆจังจะได้ลองอุปกรณ์ใหม่ๆตอนนี้รู้สึกตัวเองบางมากเลยเลือดหกร้อย เฮ้ยเพื่อนมาช่วยเรามาช่วยเราไม่ได้การเล่น Swordburst ที่ดีเราต้องเล่นกันเป็นทีมช่วยกันตีล่าสัตว์ล่ามอน skill ฟาดโอเคจะตายแล้วอีกนิดนึงอืมเรียบร้อยแต่ส่วนตัวผมชอบ Swordburst ภาคสามตรงที่มันเออระบบการตีนะอันนี้มันมี hitbox ให้เราสามารถหลบได้ไงถ้าเป็นภาคสองนี่คือแบบเราต้องโดนมอนตีแบบสดๆเลยอ่ะคือหลบไม่ได้เลย ภาคนี้ถ้าถ้าคุณเก่งพอยังไงก็จัดการมอนได้ละมั้ง แค่เออถ้าเจอมอนเก่งๆหน่อยก็ต้องเล่นแบบ no hit อันนั้นก็น่าจะน่ากลัวระดับหนึ่ง เฉาะเฉาะอุ้ยหลบก่อนปุ๊บปั๊บปั๊บฟันปุ๊บปุ๊บโอเคเรียบร้อย เฮ้ยอันนั้นมีอะไรอ่ะผมไปเดินสำรวจแป๊บนึง อันนี้น่าจะเป็น quest แน่เลย สวัสดี รับ quest quest <laughs> เวลเจ็ด ล่าหมีงั้นเหรอ น่าสนใจแฮะ โอ้โห นั่นมันอะไรวะอะเฮ้ยเพื่อนเรามาช่วยแล้วถึงแม้เราเวลแค่สองแต่เราเราบ้าจี้มากเราอยากมาช่วยมาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยแล้วอุ้ย ผู้ตีโคตรแรงเลยช่วยเพื่อนมาช่วยนี่ไงเอาเพื่อนงงเพื่อนงงเวลสองมาจากไหนเพื่อนงงเราก็งงเหมือนกันมาได้ไงเนี่ยเฮ้ยหมีตัวนั้นใกล้ตายแล้วต้องปิดฉากอ้าว เพื่อนแบ่งให้เราบ้างก็ได้เราเวลน้อย ตายได้แล้วมั่งไอหมาน้อยอุ้ยหลบสักหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนายก็แค่มี skill แค่สองสามท่าแค่นั้นแหละไม่ได้ตึงปิดฉากเรียบร้อย เฮ้อเวลสามแล้วมีลูกเล่นอะไรใหม่ไหมของตอนนี้ผมไม่มีของเวลสามอ่ะเศร้าจัง อยากซื้อของอ่ะว่าแต่ร้านค้าอยู่ที่ไหนเนี่ย อุ้ยดาบเวลห้าก็เดี๋ยวนะตัวเองก็มีอยู่แล้วนี่หว่าช่างมันเถอะเก็บมาก่อน อ๋อนี่ไงร้านค้าอยู่นี่นี่เองกะแล้วว่าต้องอยู่หน้าล็อบบี้งั้นเดี๋ยวผมลองว้าไปดูแล้วกันเผื่อมีของที่ผมอยากซื้อว้าว ฉันซื้อของก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยสวยกว่าภาคเก่าเยอะเลยอู้สวยงาม มีดาบด้วยเหรอ เอ๊ะบอลเบด อืม ดาบทองแดงเหรอก็น่าสนใจนะราคาสามร้อยผมมีเงินอยู่สี่ร้อยหกสิบสี่งั้นซื้อมาเลยละกัน เรียบร้อย ขโมยมาแล้ว ไหนลองใส่ดูสิ อืมก็เท่อยู่นะอ้อแถมเป็นดาบมือเดียวด้วยโอเค เนี่ย ก็ดีละ ส่วนตัวผมชอบดาบมือเดียวมากกว่าเพราะว่ามันได้แอนิเมชันฟันอันเนี้ยซึ่งมันตีไกล นั่นแหละข้อดี โอ้โหมีชุดเกราะเวลสี่ด้วยแต่ราคาอ่าสี่ร้อยอืมงั้นเดี๋ยวค่อยกลับมาฟาร์มแล้วกัน เอ๊ะรู้สึกว่าณปัจจุบันจะมีแค่ถึงชั้นที่สามสินะก็ รวมๆที่อัปเดตมาประมาณ สี่ห้า เดือนก็ถือว่าโอเคนะมีมาสามชั้นก็ได้อยู่ อืมแต่สงสัยดูแล้วผมน่าจะต้อง ขอตัวหนีไปฟาร์มก่อน